ารย์ดรสุรชาติบำรุงสุขนะคะนักวิชาการด้านความมั่นคงจากจุฬาลงกรณ์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สุรชาติค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับคุณดนัยคุณวรัตน์ผู้ชมครับ
ครับอาจารย์บวรศักดิ์ยืนยันว่าไม่สับสนคนไทยฉลาดขนาดที่นายกอนุทินก็บอกว่า ทะเลาะกันดีนะ พิงประชาชนดีกว่างั้นให้ประชาชนตัดสิน
ฟังเสียงประชาชนจะได้จบ
แล้วไม่ใช่เป็นการโยนภาระด้วยนะ อาจารย์มองอย่างไรครับ
ให้ประชาชนมีส่วนร่วมตัดสิน
ครับผมจะเริ่มใน ตั้งข้อสังเกตในเชิงหลักการก่อนนะครับคุณดนัยคุณหมอรัตน์
ค่ะหลักการ
ข้อที่หนึ่งเนี่ย ผมว่าประเด็นนโยบายต่างประเทศเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ควรทำประชามติ
นโยบายต่างประเทศไม่ควรทำประชามติ
เพราะ เอ็ม โอ ยู นี่ไงอืมไม่ควรนำทำประชามติเพราะ
ประเทศที่ทำประชามติเรื่องใหญ่ที่สุดเนี่ยคือตอนอังกฤษออกจากสหภาพยุโรป แต่ถ้าเราดูในเวทีโลกเนี่ย ปัญหาประชามติส่วนใหญ่เป็นเรื่องภายใน
อืม
นะครับและสำคัญเนี่ยรัฐบาลที่มีอายุเพียงสี่เดือน ซึ่งวันนี้ว่าที่จริงเนี่ยเหมือนรัฐบาลชั่วคราว
ครับ
ไม่น่าจะหยิบเรื่องประชามติขึ้นมาเป็นประเด็น
อืม
นะครับข้อที่สองเนี่ย ผมคิดว่าปัญหารับไม่รับ เอ็ม โอ ยู เนี่ย เป็นปัญหานโยบายต่างประเทศ นโยบายต่างประเทศควรเป็นจุดยืนในเชิงนโยบายของพรรค นะครับพรรคเนี่ยควรประกาศให้สังคมรู้ว่า ต่อปัญหานี้เนี่ยพรรคมีจุดยืนอย่างไร ถ้าเราดูตัวอย่างพรรคในยุโรปจะเห็นชัดว่าเขาจะเรียกเลยว่าพรรคสายโปร อี ยู หรือพรรคสายโปรรัสเซีย
ครับ
นะครับก็จะแบ่งชัด
ครับ
ข้อที่สามเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้เป็นไปได้ไหมคุณดนัยคุณหมอรัตน์
ครับ
ผมเรียกร้องให้หัวหน้าพรรคทุกพรรคแสดงจุดยืนก่อน
ครับ
ขอหัวหน้าพรรคทุกพรรคแสดงคำตอบให้เราเห็นได้ไหมว่าพรรคเขาไม่ว่าจะสีอะไรไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายไหน
ครับ
แถลงต่อสาธารณชนว่าจุดยืนต่อปัญหานี้เนี่ย พรรครับหรือไม่รับ
ครับ
นะครับข้อที่สี่ ผมคิดว่าเอาละเราไม่เคยดูถูกประชาชน นะครับแต่ต้องยอมรับว่าประเด็นด้านต่างประเทศมีความซับซ้อน และเป็นเรื่องที่ประชาชนไม่คุ้นเคย
ครับ
นะครับหรือในบางครั้งเนี่ย คุณดนัยเองก็พูดว่าเป็นเรื่องที่ห่างไกลตัวประชาชน ในรายการก็เคยพูดมา
ครับ
ข้อที่ห้าเนี่ย เวลาจะทำประชามติเนี่ยมันมีหลักการสำคัญที่สุดคือประชาชนต้องรับรู้ข้อมูลข่าวสารเป็นอย่างดี
ครับ
นะครับแล้วการรับรู้ข้อมูลข่าวสารเนี่ย สามารถทำให้ประชาชนผู้ออกเสียงประชามติเนี่ย วินิจฉัยได้ด้วยตนเองว่าจะรับหรือไม่รับ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นข้อถัดมาเนี่ยผมคิดว่าวันนี้เนี่ย ส่วนงานที่รู้จริงแล้วอาจจะต้องแถลงบ้างมีสามส่วน
ครับ
คือหนึ่งกรมสนธิสัญญาและกฎหมายของกระทรวงการต่างประเทศ
ครับ
สองกรมแผนที่ทหารและสามกรมอุทกศาสตร์ของกองทัพเรือ
ครับ
ซึ่งรับผิดชอบเรื่องเส้นเขตแดนทะเลนะครับอยากเห็นความเห็น เพราะว่าสามส่วนเนี้ยผมว่าอย่างน้อยน่าจะเป็นความเห็นที่กลางๆที่อาจจะยอมรับได้ในทางวิชาการ
ครับ
นะครับข้อสุดท้ายเนี่ยขอฝากสื่อนิดนึง
ค่ะ
อย่าปลุกระดม เอ็ม โอ ยู อย่าทำแบบกรณีคดีลุงพล
อืม
นะครับอยากเห็นสื่อเนี่ย เป็นส่วนที่กระจายความรู้ความเข้าใจให้สังคม แต่เมื่อไหร่ที่สื่อเล่นกับ เอ็ม โอ ยู เหมือนคดีลุงพลเนี่ย มันก็ย้อนกลับไปข้อว่าแล้วประชาชนในฐานะผู้ต้องรับสารเนี่ยจะมีความเข้าใจได้อย่างไร
ครับ
นะครับทีนี้มาที่ปัญหา เอ็ม โอ ยู
ครับ
ต้องเรียนคุณดนัย คุณมรรัตน์ว่าผมทั้งเขียนทั้งสัมภาษณ์เรื่องนี้มาตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง
ครับ
นะครับหรือก่อนปีห้าหนึ่งเนี่ยก็ทำวิจัยเรื่องนี้มาแต่ไม่คิดว่าจากปีห้าหนึ่งถึงหกแปด สิบเจ็ดปีเนี่ย ต้องกลับมาเขียนแล้วมาสัมภาษณ์ใหม่
ครับ
นะครับข้อที่หนึ่ง เอ็ม โอ ยู สี่สาม หรือ เอ็ม โอ ยู สองพันเนี่ยผมคิดว่าข้อแรก บันทึกนี้เป็นเรื่องของการทำความเข้าใจหรือเป็นกรอบ นะครับหรือพูดง่ายๆบันทึกช่วยจำคือหนังสือแสดงเจตจำนง
ครับ
อันนี้ต้องต้องยืนยันให้ชัดนะครับ
อืม
การแสดงเจตจำนงเนี่ยก็หมายความว่าสมมุติเราสามคนคุณดนัย คมรัตน์ผมไปนั่งทานข้าวกัน
ครับ
แล้วมีความเห็นกันบางอย่างก็ทำหนังสือนี้ออกมา
ครับ
จะผูกมัดไม่ผูกมัดก็เป็นนัยยะที่ถกเถียงกันได้
ครับ
นะครับแต่แสดงเจตจำนงว่าแล้วเราจะทำอะไรต่อเช่นตกลงกันว่ามื้อหน้าคุณดนัยเป็นเจ้าภาพเนี่ยเป็นการแสดงเจตจำนง
ครับ
สองแต่ถ้าตกลงกันไม่ได้ล่ะ
อืม
เอ็ม โอ ยู นี้ระบุว่าอะไรจะเป็นเครื่องมือ ในการปักปันเส้นเขตแดนการทำเส้นเขตแดนสยามฝรั่งเศสเนี่ย มีสนธิสัญญาทั้งหมดสามฉบับ
ครับ
ขออนุญาตใช้เป็นปีฝรั่งนะครับเพราะว่าเนื่องจากปีไทยเนี่ยมันเคลื่อน
ครับ
เพราะมันปีใหม่ไทยก็คือสนธิสัญญาหนึ่งแปดเก้าสาม หนึ่งเก้าศูนย์สี่ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด นะครับและสำคัญที่สุดเนี่ยมันบวกแผนที่ปักปันแนบท้าย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครจะพูดแผนที่มาตราส่วนอะไรเท่าไหร่ไม่สำคัญคุณดนัยคุณมรรัตน์ย้ำนะครับ
ครับ
ใครพูดแผนที่มาตราส่วนไหนก็ไม่ใช่ประเด็นประเด็นมีอย่างเดียวครับแผนที่ที่ใช้ในเวทีระหว่างประเทศเป็นแผนที่ที่ได้รับการปักปันและได้รับการให้สัตยาบันแล้วเท่านั้น ย้ำนะครับต้องได้รับการให้สัตยาบันด้วยซึ่งอันนี้เป็นแผนที่ที่สยามกับฝรั่งเศสได้ให้สัตยาบันแล้ว
ครับ
สามในกระบวนการนี้มีการตั้งคณะทำงานและมีการดำเนินการไม่ได้ทำโดยพลการ
ครับ
และสี่กำหนดว่าถ้าทะเลาะกันเรื่องเส้นเขตแดนทางบกเนี่ย ให้ใช้การปรึกษาหารือและการเจรจา
ครับ
ผมว่าอันนี้แหละที่ผูกมัดจะชัด ส่วน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ย เป็นบันทึกการอ้างสิทธิ์หรือเป็นหนังสือแสดงเจตจำนงในการอ้างสิทธิ์ ที่รัฐสองฝ่ายจะแสวงผลประโยชน์จากทรัพยากรใต้ทะเล
ครับ
นะครับข้อที่สองการอ้างสิทธิ์ในเชิงพื้นที่เนี่ยมันมีปัญหาคือ พื้นที่ที่อ้างสิทธิ์เนี่ยมันกลายเป็นไหล่ทวีปที่เกิดการทับซ้อนของเส้นการอ้างสิทธิ์ จะเห็นนะครับโดยตัวภาษามีความยุ่งยากอยู่พอสมควร นะครับ สาม เอ็ม โอ ยู สี่สี่ ไม่ได้ละเมิดสิทธิของแต่ละฝ่าย
ครับ
อย่างที่พูดกัน นะครับ
ค่ะอ๋อ
ข้อที่ห้า นะครับผมคิดว่าเมื่อเกิดข้อพิพาทเนี่ย จะมีกรอบชัดคือกัมพูชาจะดำเนินการในกรอบของกฎหมายระหว่างประเทศแปลว่า เอ็ม โอ ยู สี่สี่ ก็ผูกมัดกัมพูชาไว้ด้วย
ครับ
นะครับข้อที่ห้า เอ็ม โอ ยู ไม่ได้กระทบอธิปไตยของรัฐสยามที่เกาะกูดแบบที่คนไทยพูดกัน
ครับ
นะครับเกาะกูดเป็นของสยามตั้งแต่การแบ่งเส้นเขตแดนในปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด
ครับ
หรือ สองสี่สี่เก้า นะครับถ้าใช้ปีไทยโบราณนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาเกาะกูดที่เถียงก็ไม่ใช่ประเด็นนะครับข้อที่หก
ค่ะ
เป็นไปไม่ได้ที่จะฝ่ายดำเนินการจะไปแอบทำอะไรเพราะ เอ็ม โอ ยู สี่สี่ ระบุว่านอกจากมีฝ่ายการเมืองแล้วยังมีคณะกรรมการต่างๆที่จะกำหนดการทำงานอีกสี่ชุด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นทางออกสมมุติไม่เลิกไม่เลิกก็เดินตามกรอบเดิม แต่ถ้าเลิกก็ต้องทำกรอบใหม่
ครับ
ถามว่ากรอบใหม่ต่างจากเดิมไหมตอบได้ง่ายครับไม่ต่างจากเดิม
อืม
หรือไม่อาจจะมีคำถามว่าแล้วจะทำให้ดีได้อย่างเดิมหรือไม่
ค่ะ
ครับ
นะครับสามถ้าเลิกแล้วอันนี้จะเป็นเรื่องใหญ่การเจรจาแบบทวิภาคีอาจจะจบลงเลย
อืม
เพราะจะทำให้ปัญหาข้อพิพาทเรื่องเส้นเขตแดนทั้งบกและทะเลกลายเป็นปัญหาพหุภาคีหรืออาจจะไปจบที่ศาลโลก
ครับ ครับ
เหมือนตอนหลังปีห้าหนึ่ง
ครับ
แล้วเกิดสงครามตอนปีห้าสี่แล้วไปจบที่ศาลโลกปีห้าหก
อืม
นะครับ
ครับ
บันทึกช่วยจำนี้ตีกรอบที่ชัดคือผู้ชนะจะไม่ได้ทั้งหมดคือไม่เกิดสภาพ the winner take all อย่างที่หลายฝ่ายกังวล
ครับ
นะครับเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดสภาวะที่ผู้ชนะได้หมดเนี่ยความขัดแย้งจะไม่จบ
อ๋อค่ะ
นะครับ
ครับ
ข้อสุดท้ายนะครับผมคิดว่า เอ็ม โอ ยู เนี่ยกำกับเรื่องใหญ่ที่สุดคือกำกับว่าการอยู่ร่วมกันและถ้ามีข้อพิพาทให้แก้อย่างสันติ
ค่ะ
แปลว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยถูกผูกมัดด้วยเงื่อนไขอย่างนี้ ในขณะเดียวกันสำหรับเราเนี่ยต้องทำความเข้าใจว่า ไทยไม่สามารถอยู่กับภาวะ ความขัดแย้งอย่างนี้ไปได้ในระยะยาว นะครับหรือถ้าพูดอีกจำนวนคือไทยไม่ใช่อิสราเอลที่จะรบกับเพื่อนบ้านได้ยาวๆนะครับนี่เป็นข้อสังเกตทั้งหมดและข้อสังเกตนี้ต้องแยกนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ไม่ว่าเราจะรับไม่รับ เอ็ม โอ ยู ไม่เกี่ยวกับปัญหาที่บ้านหนองจาน
ครับ
อ่าค่ะ
ไม่ได้บอกว่าคนที่รับ เอ็ม โอ ยู แล้วต้องไปประนีประนอมกับปัญหาที่บ้านหนองจานที่ช่องอานม้าไม่ใช่
คนละประเด็นคนละประเด็น
คนละประเด็นต้องแยกไม่
อืม
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราสามคนจะเจอรถทัวร์
ครับ ครับครับ
อืม
นะครับ
อาจารย์
แล้วก็ครับ
อาจารย์อาจารย์ประมวลศักดิ์แกก็บอกว่า
ครับ
ก็เปิดเวทีให้ฝ่ายหนุน เอ็ม โอ ยู อย่างอาจารย์แล้วก็เปิดเวทีให้กับฝ่ายค้าน เอ็ม โอ ยู อย่างเช่นคุณวีระสมความคิดอย่างเช่นอาจารย์ปานเทพหรือใครก็แล้วแต่ มามานำเสนอชุดความคิดของตัวเองเต็มที่เลยมาดีเบตกันต่อหน้าประชาชนให้เต็มที่เลยแล้วก็ให้ประชาชนตัดสินใจด้วยตัวประชาชนเองว่าจะเอาหรือไม่เอา เออมันจะไม่ดีกว่าเหรอฮะ
ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นประโยชน์นะคุณดนัย
อืมจะเป็นดาบสองคมเหรอฮะ
ขออนุญาตว่าไม่ได้บอกว่าเราจะไม่ฟังเสียงประชาชนเรื่องนโยบายต่างประเทศ
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ผมเชื่อว่าประเด็นนี้เนี่ย จะเห็นความละเอียดอ่อนของปัญหาอยู่พอสมควร
ครับ
สิ่งที่ผมอยากเห็นเฉพาะหน้าเนี่ย
อืม
หัวหน้าพรรคการเมืองแต่ละพรรคแถลงให้ผมฟังได้ไหมในฐานะที่เราเป็นคนในสังคมไทย
ครับ
นะครับว่าพรรคแต่ละสีเนี่ยมีจุดยืนอย่างไร
ครับ
ค่ะ
นะครับอันที่สองเนี่ยสามหน่วยงานหลักที่รู้เรื่อง กรมสนธิสัญญานะครับกรมแผนที่ทหารหรือกรมอุทกของทรเนี่ย
ครับ
ซึ่งรู้เรื่องดีรู้เรื่องดีกับพวกเราด้วยนะ
ครับ
อยากเห็นข้อมูลข้อเท็จจริงออกมาจากสามส่วนนี้
ครับ
นะครับผมเชื่อว่าถ้าอาจารย์บวรศักดิ์อยากเห็นเปิดเวที
อืม
ผมเสนอให้เปิดเวทีที่เป็นเชิงความรู้
อืม
ไม่ใช่เชิงความเห็นนะคุณดนัยคุณหมอรัตน์
ครับ ครับ
เป็นเชิงความรู้ให้ข้อมูลจากสามส่วนงาน
อืม
นะครับอันนี้อยากขอเวทีแรกเลย
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ฝากรายการว่าขอไมค์จ่อปากหัวหน้าพรรคแต่ละพรรคได้ไหมครับ
ครับ ครับ
ค่ะอาจารย์
ฝากสื่อที่ดูรายการหมาแก่อยู่เพราะทราบว่าสื่อดูรายการเช้านี้อยู่ประจำ
ค่ะอาจารย์คะขอถามนิดนึงถ้ามาเปิดเผยข้อมูลอะไรต่างๆเพื่อให้ประชาชนเข้าใจและไปลงมติได้เนี่ยมันจะมีผลอะไรกับประเทศเราหรือกับดินแดนเลยไหมบางคนยัง
ครับ
concern กังวลในข้อนี้ค่ะหรือมันไม่ได้มีผลใด
คือผมคิดว่า อย่างที่เรียนเนี่ยมันเป็นเพียงกรอบหรือกติกา
ๆอืม
หรือเป็นหนังสือแสดงเจตจำนงว่าถ้ามีปัญหา หรือทะเลาะกันเนี่ยจะเอาอะไรเป็นตัวอ้างอิง
ค่ะ
มีมีอยู่เท่านั้นเอง เอ็มโอ
ค่ะ
ยู ไม่ใช่เรื่องของการเสียเปรียบหรือได้เปรียบนะครับ
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู เป็นแต่เพียงข้อยืนยันว่าถ้ามีปัญหาพูดง่ายๆ
จะคุยกันยังไง
เราจะทะเลาะกันยังไง
จะใช้ช่องไหนอืม
จะใช้ช่องไหนอะไรอย่างไรแต่
ไม่เกี่ยวกับดินแดนนะคะย้ำตรงนี้อืม
เอ่อมันเกี่ยวโดยนัยยะคือมันเป็นเรื่องของข้อถกเถียงเรื่องดินแดนแต่ไม่เกี่ยวกับการได้การเสียอย่างที่เราพูด
อ่าใช่ค่ะ
เพราะเมื่อเถียงแล้วเนี่ยมันมีคณะกรรมการฝ่ายเทคนิคที่ต้องไปทำต่อ
ค่ะ
นะครับ เอ็ม โอ ยู อย่างที่ผมเรียนว่าเป็นเพียงกรอบเฉยๆโดยตัวของมันเองไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
หรือพูดง่ายๆก็คือในเวทีระหว่างประเทศ การเจรจาจำเป็นต้องมีกรอบไม่สามารถเจรจาโดยปราศจากกรอบ
ครับ
ค่ะ
เพราะถ้าล้มก็ต้องทำกรอบใหม่แต่กรอบใหม่ถ้า
เออ
ผมเรียนเลยนะครับท่านผู้ชมที่อยู่หน้ารายการเราทั้งสามท่านเนี่ย
ครับ
ไปเปิดอ่านในรายละเอียดแต่ละข้อ
ครับ
ค่ะ
แต่ขอว่าอ่านแล้วเนี่ยเปิดใจ ลองอ่านเลยครับแล้วถามตัวเองกลับว่ามีอะไรที่เป็นปัญหาบ้าง
ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
อาจารย์คะถ้าไม่มีกรอบเราจะย้อนหลังกลับไปใหม่ไหมจะคุยกันยังไงจะเอาอะไรมาคุยกันยังไงไหมคะถ้าสมมติว่าเราไม่มีกรอบตรงนี้ยกเลิกไป
สมมติไม่มีกรอบก็ ถอยกลับไปสู่ภาวะก่อนทำ เอ็ม โอ ยู นะครับถ้าถามผมเนี่ยมันทำให้โอกาสที่จะเป็นทวิภาคีเนี่ยเป็นไปได้ยากขึ้น
ค่ะ
ครับ
เพราะวันนี้เราสัมภาษณ์กันมานานเนี่ยเห็นชัดว่ายิ่งนานวัน ปัญหาข้อขัดแย้งไทยกัมพูชา
ค่ะ
ก็ยิ่งลดความเป็นทวิภาคีลงทุกวันทุกวัน
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
อ่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีกรอบเลยผมเชื่อว่าคำตอบเหลืออย่างเดียวครับ
ครับ
คือไปศาลโลก
ครับ
เหมือนตอนไหนเหมือนยุคจอมพลสฤษดิ์ ยุคนั้นแหละของจริงไม่มีกรอบไม่มีอะไร
ค่ะ
ครับ
แล้วเราก็เชื่อว่าเราเหนือกว่าแต่เราเหนือกว่าเนี่ยก็ถูก
อืม
ข้อเสนอว่าถ้าอย่างนั้นตกลงกันไม่ได้ก็ไปตกลงกันที่ศาลโลก
ครับ
นะครับปีห้าหนึ่งมีปัญหาปลุกระดมใหญ่ ปีห้าสี่ลบ
อืม
ค่ะ
อืม
ที่ตัวพื้นที่ปราสาทพระวิหาร
ครับ
กัมพูชาก็อุทธรณ์คำตัดสินเดิมในปีศูนย์ห้า
อืม
อ่า
ครับ
ปีห้าหกก็ไปจบที่ศาลโลกใหม่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็ขีดเส้นตรงแนวร่องภูมะเขือ
ครับ
นั่นก็เป็นตัวอย่างนะ
โอ
อืม
ครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีกรอบเลยคำตอบง่ายเลยครับ
เค ค่ะ
เราได้ไปศาลโลกรอบใหม่แน่
อ่ะ
ครับ
ๆจะเป็นการไปศาลโลกรอบที่สาม
ครับ แพ้หรือชนะก็ยังไม่รู้เลยนะอาจารย์
ไปลุ้นกันอีกที
ไม่มีคำตอบ
อืม
แล้วถ้าคุณนายเปิดประเด็นว่าแพ้หรือชนะเนี่ยยังไม่รู้ ผมเรียกร้องเลยนะครับเนื่องจากมีหนังสือและแปลเป็นภาษาไทย
อืม
คือหนังสือคำตัดสินคดีเส้นเขตแดนไทยกัมพูชาตอนปีศูนย์ห้า
อืม
สมัยที่จอมพลสฤษดิ์ขึ้นศาลโลก
ครับ
ไปอ่านแล้วจะตกใจว่าข้อกำหนดเรื่องเส้นเขตแดนเนี่ย อาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิด
อืม
การมองปัญหาเส้นเขตแดนสยามกับอินโดจีนของฝรั่งเศสเราคิดเองทั้งหมดไม่ได้เพราะในเวทีโลกมีกรอบมีกติกา
อืม อืม
แล้วหลายเรื่องไปอ่านจะตกใจว่าเราไม่เคยรู้เลย
ครับ
นะครับโดยพ้องยิ่งเราชอบพูดเรื่องแผนที่
อืม อืม
ใครพูดเรื่องแผนที่กลับไปอ่านใหม่นะครับ
ครับ
และสำคัญเนี่ยแผนที่ในเวทีระหว่างประเทศมีแผนที่ฉบับเดียวคือแผนที่ปักปัน
ครับ
อะไรที่ไม่ใช่แผนที่ปักปันไม่ต้องนำมาอ้างครับ
ครับไม่จบ
ผมไม่พูดมาตราส่วนนะคุณทนายคุณมรัตน์
ครับ
ไม่พูดเรื่องมาตราส่วนแต่ผมถามกับฝ่ายที่ชอบพูดเรื่องแผนที่
ครับ
ตอบผมได้ไหมว่า คุณจะขึ้นศาลโลกโดยใช้แผนที่ที่ไม่ได้รับการให้สัตยาบันทำได้หรือ
ครับ
คนทำเช่นนี้คือใครครับจอมพลสฤษดิ์ครับ
ครับ
ค่ะ
กลับไปเปิดหนังสือคำ ขึ้นศาลโลกแล้วเปิดดูหน้าแผนที่ที่รัฐบาลจอมพลสฤษดิ์เสนอศาลโลกนะครับ
ครับ
จะระบุชัดว่าเป็นแผนที่ที่รัฐบาลไทยทำขึ้นเอง
ครับ
ในขณะที่รัฐบาลกัมพูชาเสนอแผนที่ที่เป็นแผนที่ปักปัน
ครับ
ผมถามคุณดนัยคุณมรรัตน์โดยเฉพาะยิ่งคุณดนัยจบนิติกับผมมา
ครับ
จบจบนิติรุ่นผมเนี่ย
ครับ
ตกลงแผนที่ที่รัฐบาลไทยทำขึ้นเองกับแผนที่ปักปันถ้าคุณดนัยเป็นผู้พิพากษาศาลโลกจะรับแผนที่ฉบับไหน
ครับ โอเค
คุณอะไรไม่ต้องตอบผมแต่ผมฝากท่านผู้ชมให้ตอบตัวเองในใจ
โอเคได้ครับอาจารย์
ประเทศไทยกลับไปสู่จุดนั้นแล้วย้ำนะครับไม่เกี่ยวกับปัญหาบ้านหนองจานบ้านหนองจานต้องจัดการให้จบเพราะไม่จบจะยิ่งคาราคาซังแล้วรัฐบาลอย่ามีลักษณะชักเข้าชักออก
ครับ
นะครับเพราะท่าทีเมื่อวานออกดูเหมือนจะหันกลับไปประนีประนอมใหม่
ครับ
ผมว่าวันนี้ต้องให้เครดิตท่านผู้ว่าสระแก้ว
ครับ
แล้วอยากเห็นคำว่ามาตรการที่เข้มแข็งไม่ได้บอกว่าคำว่าเข้มแข็งคือการใช้มาตรการทางทหารนะครับแต่มีนัยยะหมายถึงมาตรการที่เป็นจริงที่สามารถปฏิบัติได้
ครับ
นะครับแล้วสำคัญที่สุดเนี่ย ผมว่าฝ่ายการเมืองควรทำความเข้าใจเรื่องนี้เองก่อนที่จะโยนมาให้เรา ผมไม่ได้คิดว่าฝ่ายการเมืองโยนภาระให้เราอย่างที่ถูกกล่าวหาแต่ก่อนจะทำอย่างนั้นผมอยากให้ฝ่ายการเมืองทำความเข้าใจและตอบตัวเองก่อน นะครับโดยพ้องยิ่งผู้นำรัฐบาล และโดยพ้องยิ่งผู้นำอีกส่วนหนึ่งทั้งรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีต่างประเทศ
ครับ
ผมอยากได้ยินเสียงท่านนายกเสียงรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีต่างประเทศ
ครับ
ในสามกระทรวงที่เกี่ยวข้อง
ครับ
ตกลงจุดยืนของท่านเป็นอย่างไร
โอเคได้ครับกราบขอบพระคุณมากครับอาจารย์
ขอบคุณนะคะอาจารย์สุรชาติบำรุงสุขค่ะ
ครับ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 สวัสดีครับ
ค่ะ